เอาละมาหยุดโลกไดโนเสาร์แล้วสินะ เฮ้เอ้ยข้างหน้านั้นมันอะไรอ่ะ ไปดูหน่อยดิเอาละเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบมาแล้วว้าว เอาละไปหาคอยาวด้วยคอยาวจะใจดีใช่ไหม เอาละเฮ้ยเปิดก่อนได้เปรียบกูไปละ แม่ไม่เห็นมีใครใจดีกับกูเลยอ่ะ
A few minutes later.
เฮ้ย นั่นอะไรวะนั่นน่ะ นั่นก็สิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะไดโนเสาร์กินเนื้อเฮ้ยเฮ้ย หมัดกูแรงขนาดนี้เลยเหรอ ต้องไว้ไปทักทายท่านหน่อยแหละ ไอโย่ what's up bro นี่แหละเปิดก่อนได้เปรียบ มาตามกูมาตามกูว้าวว้าวว้าว เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะมีมนุษย์อยู่ด้วยเหรอวะสวัสดีครับลุง ไปหรือเปล่า โอ้ขายฟอสซิลซะด้วย นั่นอะไรอ่ะไดโนเสาร์ตัวมนุษย์ดีกว่า เดี๋ยวไปยุ่งดีกว่าอันนี้ก็หนึ่งตัว ตอนนู้นก็หนึ่งตัว ข้างล่างก็หนึ่งตัวโอ้เสียงโคตรดังเลยไปดีกว่า เดี๋ยวไปยุ่งดีกว่า อันนี้ก็หนึ่งตัว